ขอต้อนรับเข้าสู่ ทำไมมันอยู่คนเดียววะอ่ะงงดิเดี๋ยวจะเฉลยให้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Online Station ท้า ที่เป็นยาไม่ได้เล่นนานเลย ท้าไฝว้ประเมิ อ่ะบอกเลยว่าวันนี้เป็นเกียรติของรายการเรามากนะฮะคุณผู้ชมถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของวันพีซเนี่ยคนคนนี้ โดนด่ามาเยอะแล้ว <laughs> ไม่ใช่คนคนนี้เป็นที่หนึ่งของเมืองไทยเลย แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราจะมาไฟกันแบบไม่เปิดหน้า ให้มันเป็นแบบ mystery และแน่นอนคู่แข่งของเขาจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากสามีดิฉันเอง ทำไมถึงกล้าพูดคำนั้น แต่ก่อนอื่นก่อนใดอ่ะจีจี้บินอีกรอบหนึ่งลูกใจคุ้ม อ่ะโอเคนี่ก็จีจี้เอามาทักทายเรียบร้อยแล้วงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะแข่งกับใครและเรื่องอะไรเราไปเจอกันเลยค่ะในช่วงท้าไฝว้ไฟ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  เข้าสู่ช่วงท้าไฝว้ แน่นอนค่ะเราอยู่กับช่อง Gladiuz KB สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
โอ้ยเป็นเกียรติมากเลยค่ะเป็นเกียรติมาก
ก็เป็นเกียรติมากครับ เป็นการมาร่วมสนุกในรายการครั้งแรกในชีวิตของผมเลยฮะ
เอาจริงคือเป็นเสียงที่ใครที่ชื่นชอบวันพีซอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ยินเสียงคุณต้อมอัปเดตข่าวเอ่ยข้อมูลเอ่ยแน่นมากและใน OS เรามีแฟนคลับคุณต้อมเยอะมากเลย
ใช่ครับ ขอบคุณมากครับ ผมติดตามดูอยู่ในคอมเมนต์ต่างๆในคลิปของ OS
<laughs> มีพูดถึงก็วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณต้อมแน่นอนเราต้องแข่งเกี่ยวกับวันพีซและก็คู่แข่งจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากผู้ชายเพียงหนึ่งเดียวคนนี้ชาโมคุง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ชาโมคุงจะบอกว่าคุณต้อมเนี่ยเขาเป็นแฟนคลับคุณด้วยนะ
อะไรอะไร ถามจริง
ใช่ครับ เรียกได้ว่าผมขอแข่งกับพี่ชาโม่เลยนะฮะ FC พี่มาตั้งนานมากๆเลยทีเดียว FC พี่ตั้งแต่รายการสะเอือกอะไรเงี้ย
ขอให้เจริญนะครับประเทศเราครับ
อ๋อโอ้โหสะเอือกเลยเหรอครับ
แต่ว่าวันนี้อย่างที่บอกคือถ้าเกิดพูดเรื่องวันพีซเนี่ยคุณต้อมน่าจะยืนหนึ่งเรื่องวันพีซในประเทศไทยผู้ชายคนนี้ก็ยืนหนึ่งเหมือนกันในบริษัทเพราะอะไรโม
คือยืนอยู่คนเดียวแหละแล้วที่เหลือเขานั่งกันหมด
เอาอีกแล้วเหรอมันไม่เคยฮาเลยนะอ่ะเดี๋ยวจะบอกกติกาให้ฟังก่อนกติกามีอยู่ว่าจะให้สลับกันหรือจะให้คุณต้อมเป็นคนเลือกก่อน1ถึง20เลือกเลขไหนมาจะมีอาวุธของตัวละครในวันพีซตัวนั้นให้ตอบว่าอาวุธชิ้นนี้เป็นของตัวละครตัวไหนแล้วคุณต้อมมีเวลาในการตอบ5วินาทีถ้าเกิดตอบทันได้คะแนนตอบไม่ทันไม่ได้คะแนนใครได้คะแนนมากกว่าก็จะชนะไปนะคะและถ้าเกิดสมมติว่าคะแนนเสมอกันเราจะมีข้อตัดสินขึ้นมาถ้าเกิดรูปขึ้นปุ๊บใครตอบได้ก่อนก็จะได้คะแนนไปเลยนะคะ อ่ะแน่นอนพูดถึงท้าไฝว้ไม่มีของรางวัลก็ไม่ได้และของรางวัลในวันนี้บอกได้เลยว่ายิ่งใหญ่มาก
โอ้
ยังจ้ะนั่นก็คือเอ็ดเวิร์ดนิวเกตตัวนี้เลยปะเบ
โอ้
คุณต้อมบอกหน่อยมันเป็นงานอะไรคะ
เออ
มันเป็นงานที่ภาพโปรโมทมันจะดูดีกว่าของจริงเสมอ <laughs> ของค่ายนี้งานฟิกูอาร์ตซีโร่
วันนี้เราไม่แจกค่ะ มาโถเอ้ยอ่ะโอเคก็ใครชนะได้ไป
อืม
แน่นอนพูดถึงรายการท้าไฝว้มันต้องเป็นธรรมเนียมมันจะต้องมีการขิงข่ากันเกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะให้ผู้ชายที่ขึ้นชื่อเรื่องปากเนี่ยพูดก่อนแล้วกันพี่หมื่นอ่ะขิงข่าหน่อยจ้ะ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ อ่ะเดี๋ยวให้ชาโม่ขิงหน่อยจ้ะ
เอาจริงๆเทียบภาษีแล้วเรื่องวันพีซอ่ะคุณต้อมเขาเก่งกว่าวันนี้ผมไม่มีอะไรจะเสียแต่ว่าถ้าเขาแพ้ผมขึ้นมาเนี่ยก็ไม่รู้คอมเมนต์ในช่องเขาจะเป็นไงอ่ะ
อ่ะโอเคให้คุณต้อมบอกอะไรชาโม่หน่อยค่ะ
เอาแบบวันนี้นี่แรงกดดันมหาศาลมาก
แต่
ความมั่นใจนี่คือไม่มีเลยถ้าขิงก็คือนี่พี่ดูฉากหลังผมนี่คือมันเต็มไปด้วยวันพีซทุกสิ่งอย่างที่เกี่ยวกับวันพีซมันอยู่ข้างหลังผมหมดแล้วเนี่ยพี่
โอ้อ่ะประมาณนี้แล้วกันถือว่าเป็นธรรมเนียมขิงข่ากันแล้วนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ1 ถึง 20คุณต้อมเลือกเลขอะไรคะ
เย่
9ครับ
มีเวลาตอบ5วินาทีถ้าพร้อมแล้ว3ยังลืมถาม F เลยพร้อมไหมมึงพร้อม F พร้อม <laughs> ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
อันนี้อาวุธของดอนคลีกครับ
ถูกต้อง
ที่ฟาดไปแล้วระเบิดปะ
ใช่อันนี้จริงๆในเรื่องเนี่ยมันไม่ได้บอกไว้แต่ว่ามันมีเขียนไว้นะพี่ว่าอาวุธมันเรียกว่าไดเดนโซแปลว่าหอกมหาสงครามอะไรเงี้ยตั้งชื่อให้มันดูอลังการเวอร์ๆสุดท้ายก็โดนลูฟี่แล้วทุบแตก
จำยันชื่ออาวุธได้ด้วยกูยังจำไม่ได้เลย
มึงตอนที่เขาบอกประวัติมาในสตูดิโออ่ะทุกคนแบบ <laughs> ยังไงอ่ะโอเคคุณต้อมนำไปก่อน1คะแนน อ่ะชาโม่เลือกเลขอะไรคะ
เลข15แล้วกัน
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
ดาบของจุลคิวมิฮอคครับ
ถูกต้อง
เฮ้ยคุณต้อมอันนี้ดาบ1 ใน 12ป่ะ
ใช่ครับ12สุดยอดแห่งดาบดาบเล่มนี้ชื่อโยรุครับมันแปลว่าตอนกลางคืนเพราะว่าเขาออกแบบมาให้มันเข้ากับธีมแดคูล่าของมีฮอค
อ่า นี่ไงเขารู้เยอะกว่ากูอีกไอ้ไม้
เอาดูเยอะรู้น้อยแต่ตอบถูกคือตอบถูกมึง
<laughs> กูยังไม่รู้เลย อ่าโอเคโอเค
ตอนนี้เสมอเป็น 1-1เรากลับมาที่คุณต้อมค่ะ
ครับ
เอาหมายเลข11แล้วกันครับ
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
อาวุธของคิลเลอร์ครับ
ถูกต้อง
ที่เป็นไอ้คู่หูกับตันคิดป่ะ
ใช่ที่เป็นหน้ากากดาฟพังนะพี่นั่นแหละ
เออใส่หน้ากากอาวุธมันจะเหมือนจับเหมือนมอไซค์อ่ะ
โอเคคุณต้อมนำเป็น2-1ไปต่อกันที่ชาโมคุงเลยค่ะ
เอาเบอร์หนึ่งเลยมันต้องออกมาเป็นแขนลูฟี่มากผมตอบเลย
ต้องได้ดิว
อันนั้นก็เป็นอาวุธใช่ไหม
ใช่
เออมันเป็นอาวุธป่ะวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
โอ้โห
อาวุธของอัลบิด้าครับ
ถูกต้อง
โอ้ยเกือบนึกไม่ออกอะมันเก่าอ่ะ
หู อาบิด้าเหมือนเป็นตัวละครที่โผล่มาตัวแรกๆเลยปะ
ใช่ฮะ
ตอนนั้นโคบี้เป็นเด็กเอ๋ออยู่เป็นเด็กแว่น
เด็กน้อยตอนนี้เป็นหนุ่มหล่อแล้วเรียบร้อยตอนนี้ชาโมตาเป็น2-2ไปต่อกันที่คุณต้อมเลยค่ะ
เออ
เหมือนศึก Survivor เอาชีวิตรอดมากเลยผมเนี่ย ขอหมายเลข2แล้วกันครับต่อเลย
ไอ้มันจะมาต่อกันอย่างนี้คิดว่ามันจะง่ายทั้งสองข้อหรือวะ
<laughs>
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
อ๋ออาวุธของซาโบครับ
โอ้โห
ถูกต้องง่ายจริง
ท่อปะ
เฮ้ยมันเป็นตามที่คาดไว้เป็นท่อประปาที่ซาโบใช้มาตั้งแต่เด็กนะฮะใช้มาตลอดผมก็พูดไปงั้นแหละมัน
ท่อประปา ท่อประปา
<laughs> น่าจะไปหยิบท่อแป๊บที่ไหนสักแห่งมาใช้แล้วมันก็ใช้ตั้งแต่เด็กยันโตเลยก็ไม่มีชื่ออาวุธด้วยนะ
ตอนเรามัน ไม่เปลี่ยนท่อด้วยใช่ไหม
มันไม่เปลี่ยนท่อมั้งเหรอ
เปลี่ยนแหละเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนกันบ้าง
คืออันตั้งแต่เด็กๆที่ตอนนี้เขาอยู่ในเกาะด้วยกัน3คนแล้วเขาก็ใช้อันนี้มาตลอดเลยใช่ปะ
ใช่ครับเหมือนแบบเป็น signature ใช้จนคุ้นมือแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเคคุณต้อมนำไปเป็น3-2
โอ้ยรอดตัว
มานั่งนึกดูนี่อาวุธในวันพีซที่ก็แปลกๆเยอะเหมือนกันนะ
เยอะเยอะเลย
มันไม่ได้มีแค่ดาบเออ
ไปโบ
ตาผมใช่ไหมเบอร์7ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว
lucky number
3 2 1
ดาบนโปเลียนของบิ๊กมัมครับ
อ๋อ
ถูกต้อง
อันนี้จำชื่อได้
เออทำไมมันมีเขี้ยวมีปากมีหน้าด้วยอะ
มันมีชีวิตนี่
รู้แต่ว่าตอนแรกมันจะเป็นหมวกก่อนปะ
ใช่ครับแล้วพูดถึงอาวุธแปลกๆเมื่อกี้นี่ผมไม่ได้นึกถึงวันพีซเลยผมนึกถึงวันพันแมนไอ้ที่อาวุธเป็นที่ดัดขนตานะไม่ได้เอามาเป็นอาวุธได้
แปลกแปลกแปลกจริงแปลกแปลก
<laughs> แปลกกว่า
แปลกจริงอ่ะโอเคตอนนี้ชาโมตามมาเป็น3-3
เกียตาผมแล้ว เมื่อกี้พี่ชาโมเขาเรียกอะไรนะ7ใช่ไหม
เบอร์7 เบอร์7
ใช่ค่ะ
ครับผมเอา19แล้วกันฮะ
อ่ะ
มันใกล้เคียงกันยังไงวะออฟ
ไม่
เออนั่นเด็ก
เลือกให้มันกระจายกระจายกัน
นั่นเด็ก
อ๋อโอเค
หน่อย ไปลอง
อ๋อ
นึกว่า
ดูว่าข้อท้ายๆมันจะเป็นยังไง
โอเคถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
ดูเรนดอลของคาเวนดิสครับ
ถูกต้อง้
โอ จำชื่อได้ไงอ่ะ
อันนี้เนี่ยดาบรูปร่างมันตรงที่ถือนะมันจะเหมือนกระหล่ำปีที่ลูฟี่มันล้อชื่อเล่นของคาเวนดิสเพราะว่าชื่อภาษาญี่ปุ่นมันเขียนว่าคาเบจิมันจะออกเสียงเป็นแบบคับเบดกระหล่ำปีอะไรเงี้ยครับ
เออ อ๋อแคปเบจอุ้ย
ซึ่งจริงๆรูปร่างผมไม่รู้ว่าเขาจงใจให้มันเหมือนกระหล่ำปีหรือเปล่าแต่ว่ามันอาจจะเป็นแบบว่าการออกแบบให้มันดูอลังการอะไรเงี้ยแต่ว่าหลายๆคนก็แบบล้อกันว่ามันเป็นดาบกระหล่ำปี
เขาคุยอะไรกันนะเอฟเขาคุยอะไรกัน
มันมีพวกตัวประกอบในเรื่องที่แบบว่าโม้เกี่ยวกับดาบเล่มนี้ว่านี่คือหนึ่งในดาบที่ดีที่สุดในโลกนะแต่ปัจจุบันก็ยังไม่บอกนะว่าเป็นอันดับที่เท่าไหร่
อ๋อ
แต่ไม่อยู่ใน1 ใน 12ใช่ไหม
ยังไม่มีบอกครับแต่ว่าหลายคนก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าเขามาเป็นลูกน้องลูฟี่มันก็ต้องเป็นแบบคนที่เก่งมากๆหน่อยอะไรเงี้ยดาบก็อาจจะเป็นดาบที่แข็งแกร่งมากๆอะไรเงี้ย
ครับ
โอเคค่ะคุณต้อมนำไปเป็น4-3
เย้
ไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาโม่
13แล้วกัน
13เนี่ย lucky number ของจริงมึง
Lucky number
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
อุ้ย
อ๋อ
ชิบหายนึกไม่ออก
หมดเวลา <laughs> Lucky number จริง
โอ้โห
lucky number จริง
มันเป็นตัวที่พี่โมอาจจะคาดไม่ถึง
อะไรวะ
ใครอ่ะ
มันคืออาวุธของแจ็ค
เฮ้ยใช่ไอ้แจ็คลูกน้องไคโดนึกออกแล้ว
ใช่แจ็คแห่งภัยแล้งค่าหัวพันล้าน
เออผมไปนึกถึงไอ้สองตัวที่มันเคยอยู่กับโซโลตอนแรกๆอ่ะ
อ๋อจอนนี่กับโยซากุอันนั้นมันจะเป็นดาบแบบปลายหักๆหน่อยพี่อันนี้มัน
เออ
มึงอันนั้นนานมากนะโมนานแบบกูยังไม่มีตุ๊ดเลยตอนนั้นนานมานานมากนะโม
เหมือนแบบเคียวเกี่ยวข้าว
แพ้พลาดเลย
แพะ
แพ้ครับ
กลับไปที่คุณต้อมค่ะ
เอาเป็น15แล้วกันครับ
เฮ้ยผมเลือกแล้วป่ะ
ไปแล
เอ๊ะ
้
ยังเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเอ้ยโอเคครับเมื่อกี้มัว
วไปแล้ว เราไม่จำไงเราไม่จำ
ตื่นเต้นจัด 12แล้วกันครับใกล้ๆกัน
โอเคคือถ้าเกิดเขารู้ข้อนี้เขาก็ต้องรู้ทุกข้อแล้วมั้งกูว่าข้อนี้ยากนะออฟเอาจริงๆ
โอ้โห เอางั้นเดี๋ยวผมเกริ่นก่อนเลยนะครับคนที่กำลังดูอยู่ถ้าผมตอบผิดนะครับผมบอกเลยผมขอโทษ
อ้าว
เอาขอโทษ ทำไมไปทางนั้นวะ อ่ะถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
โอ้โห
ของชิกิ
ถูกต้อง
โอ้ย
ครับ
ดูได้โม่ดิ
เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยังไม่รู้
โอ้
จำได้อันนี้นึกออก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 
ใช่อันนี้เป็นเวอร์ชั่นก่อนเอาไปมัดกับขาใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ยจริงๆดาบเขามีชื่อด้วยนะฮะชื่อโอโตกับโคงาราชิโอโตเนี่ยมันหมายถึงแบบลมในช่วงซากุระบานส่วนโคงาราชิเนี่ยมันหมายถึงลมหนาวเป็นฤดูกาลของญี่ปุ่นเขาอะ
อืม กูถึงบอกไงมึงเอาใครมาเจอกูเนี่ย
โอเค คุณต้อมนำเป็น5-3
โอ้ย
กลับไปที่ชาโมงควง
เบอร์สี่สี่
บัวฝีฮะฟ้าฟอมแฝว
เออ
ฟีพาฟอบฟ้าฟีฟาฟี
เอาแล้วแต่เลย แล้วแต่เลย
ฝามฟองฟึง
โอ
อินาซุมะ
้
ถูกต้อ
โอ้สุดยอด
ง
ลูกน้องอีวานคอฟป่ะ
ใจ
ใช่แล้วครับ
ที่เขาจะสามารถทำให้อะไรก็กลายเป็นกระดาษได้ป่ะแล้วเขาก็ตัดได้ใช่ไหม
โหเกือบนึกไม่ออก
ใช่ครับโหพอเห็นพี่ชาโม่ตอบเมื่อกี้ผมทำท่าแบบขยับแว่น <laughs> สมกับเป็นคู่ต่อสู้ที่คู่ควรของฉันอย่างนี้
เกือบนึกไม่ออกโอ้
ได้อยู่นะ
ผมคาดหวังแบบไว้สูงมากนี่แหละครับมันจะต้องสมน้ำสมเนื้อแบบนี้พี่
ย
อ่ะโอเคชาโมตาเป็น4-5กลับไปที่คุณตั้มค่ะ
17แล้วกันครับ
แย่
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
ของอาลองครับ
ถูกต้องมันง่ายจังวะ
<laughs>
แล้วกูได้แต่ละอัน
อะลองอะไรโมอะลองอะไร
อาลองภักดีวิจิตร
อลองพักดีวิจิตร
เหมือนแย่งกันเล่นแย่งกันเล่นเลยกูส่งแย่งกันเล่นเลย
ติดตามดูตลอด ดูตลอดอันนี้มันก็มีชื่อเหมือนกันนะพี่ชื่อดาบคิริบาจิหมายถึงเลื่อยฉลามมันเป็นเลื่อยแต่ว่ามันเรียกว่าดาบ
อ๋ออ่ะโอเคคุณต้อมน่าเป็น6-4ไปต่อที่ชาโมคุงค่ะ
ครับ เบอร์10แล้วกัน
คุณแน่ใจนะคะ
งั้นเบอร์
อ่ะสิมาสิมาเดียว
อ้าว
จะเปลี่ยนบ้าง
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ต้องมั่นใจอย่างนี้ดิว่าวันนี้แต่งตัวซะหล่อจ้ะ
กรรม
เอา กับ3 2 1
โอ้
ดาบไอ้มีดไอ้ของ
โห
S S S
ถูกต้อ
โอ้โห
ง
มาแบบล้ำมาก
มันเอ
มันเคยใช้ไหมมึงไอ้ดาบอันเนี้ย
สเคยใช้เหรอมันเคยใช้เหรอ
แทบจะไม่เคยใช้เลยมีดเล่มนี้เหมือนพกไว้เดินป่าเฉยๆมีด
เออ
คือจำได้ว่ามีดเล่มนี้จะไปเห็นอีกทีนึงก็ตอนที่เอสตายแล้วอะแล้วเขาก็ไปไว้ที่หลุมศพอะใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับ
โอ้โหนี่อาวุธมึงเหรอ
อันนี้มึงด่ากูเหรอ
มันมี ไม่ใช่ เขามีช็อตที่แบบเอสใช้มีดนี้ฟันก็คือมีตามพวกในเกม One Piece Grand Battle 2อะไรเงี้ยมีแค่แบบนั้น
เออ ใช่
โอเคชาโมตาเป็น5-6ค่ะ ใช้ได้อยู่นะอยู่ว่าผมใช้ได้อยู่นะกลับไปที่คุณต้อมค่ะ
เรียกว่า เรียกได้ว่าสูสีมากดังนั้นถ้าเกิดผมจะพลาดไปสักข้อหนึ่งก็ถือว่าเป็นการทำให้เกมมันสนุกขึ้นแน่นอนนะ
เฮ้ย
ดังนั้น
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้ดิวะ
<laughs> เลข8แล้วกันครับ
ยากไหมเอฟบอกกลาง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 
แล้วพอบอกกลางๆถ้าไม่ได้จะอายมาก
ไอ้บอกกลางๆคือกลางๆเรื่องที่เป็นตัวประกอบเลยอะค่ะ
<laughs>
โอเคถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
อ๋อ
ซาดี้จังบ้าง
ไม่ใช่
เฮ้ย
หมดเวลา ของฮันนิบาล
ฮันนิบาลโอ้ตัวรองพัสดีอิมเพลดาว
อ๋อ
เฮ้ย
คิดปะ
ที่มันลงพุงใช่ไหมที่มันลงพุงอ่ะ
อ๋อแต่ตัว
ใช่ที่ลงพุง
อ๋ออ๋อ
แล้ว
อ๋อโหยากอันนี้ผมก็ตอบไปได้
ไม่ F อันนี้ไม่กลาง F อันนี้ยากมาก
ไม่แล้ว
F
ไม่อันนี้คือจริงๆมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ว่าไอ้ผู้คุมใน Impel Down มันใช้รูปร่างแบบนี้ค่อนข้างหลายตัวแต่แวบแรกผมไปนึกถึงโฮดี้นู่นเลยนะที่มันจะเป็นแบบนี้เหมือนกันแต่มันจะเป็นสีแดง
อืม ตายแล้วดีนะกูไม่ได้ข้อนี้
กลับไปที่ชาโมคุง
เมื่อกี้คุณต้อมาเบอร์อะไรนะครับ
เบอร์8ครับ
งั้นผมไปไกลๆดีกว่า20
ไกลจริงเพราะมึงไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วมันหมดแล้วที่20ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
โอ้โหเดี๋ยว
หมดเวลา
วิสต้าหรือเปล่าฮะ
ถูกต้องวิสต้า
ไม่น่าเลือกเลยนึกไม่ออกเลยอะตอนแรก
ไม่น่าไปไกลไม่น่าไปไกล
เออไม่น่าไกลเลย
ตอนนี้คะแนนอยู่ที่6-5นะคะกลับไปที่คุณต้อมค่ะ
เอาใกล้ๆกันแล้วกันนะ18
ข้อ18ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
อ๋อดาบของรอครับ
ถูกต้องโคตรจะง่ายเลยเอฟ
เออ เขาจะมีขนขนในตรงไอ้นี่ด้วยไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ที่กันปลอกดาบอะ
โมทำท่าดีๆโมทำท่าดีๆ
เรียกอะไรโกงดาบหรือเปล่าพี่
โมยะโม แต่เหมือนกับว่า
ดาบเขาชื่อคิโคคุนะ
ดาบเขาจะยาวกว่าปกติใช่ไหมคะ
ใช่ครับยาวกว่าตัวคนแต่เวลาใช้จะหดสั้นลงมาให้ใช้ง่ายขึ้นคือแกวาดไม่ค่อยพอดีกันมากนักหรอกฮะดาบมัน จริงๆ
อ๋อ
อืม
ขนาดดาบมันยาวกว่าตัวลอยอีกแต่เวลามันถือเนี่ยเราจะสังเกตว่าจะสั้นลงกว่าตัวมันเป็นบางฉาก
อ่ะ
อ่ะโอเคคุณต้อมนำไปเป็น7-5ต่อกันที่ชาบอของ
เบอร์สาม
เบอร์3 3 2 1
อ๋อโหเขายังชั่ว
เอ่ออุ้ยนึกไม่ออก
พี่โม่ สู้เขา
หมดเวลา
คนที่พี่คิดโอ้
สหมันชื่ออะไรวะอุ้ยลืมชื่ออะ
คาตาคุริ
ใช่แล้วพี่เป็นหอกที่ถือไว้เฉยๆตอนสู้ใช้พลังผลปีศาจอย่างเดียวมีหน้าที่คือเอามาแทงตัวเองเฉยๆหอกโมกุระมังกรดิน
เออ นึกหน้ามันออกแล้วอะ
นั่นหมายความว่าข้อต่อไปถ้าหากคุณต้อมตอบถูกคุณต้อมจะได้ไมค์ไปครอบครองเลยค่ะ
โอ้โหเขาตอบอย่างไวเลยอะ
อ๋อตอบไม่ถูกเลย
ตอบถูกเลยเขาตอบถูกแน่นอน
ใช่ <laughs> นี่เราตัดมุกกันแบบนี้เลย ข้อนี้ผมจะปิดบัญชีพี่โม่ด้วยปากของผมเอง
เฮ้ย
มันฟังดูแปลกๆวะ
ไม่ได้เฮ้ย ไม่ได้
มัน
ด้วยมือของผมเองดีกว่า
จะปากจะมือมันก็
มันก็ดูไม่ดี
เวรนี้จริง
มันคิดดีไม่ได้แล้วกันเนี่ย
ผมจะปิดบัญชีพี่ชาโม่ด้วยข้อนี้เอง
โอเค โอเค
เออ
เลข4ครับเลขแห่งความตายอ้าวเลือกไปแล้วด้วยเวรกรรม
เอ้ย เลือกไปแล้ว
6เอาไปยังครับพี่6 ยังเนาะ
ยังโอเคข้อ match point ของคุณต้อม Gladiuz KB ค่ะ3 2 1โอ้โหยาก
ของทายาชิงิครับ
ถูกต้อง โอ้ตอบไปจังวะ
ใช่ดาบชิงุเระครับชื่อเขามีความหมายด้วยนะแต่ว่าเขาไม่ได้แปลไทยมาแล้วผมก็ไม่รู้จะแปลยังไงเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบสายฝนช่วงปลายฤดูใบไม้ร่วงอะไรเงี้ย
และ ก่อนอื่นก่อนใดและแน่นอนค่ะคุณต้อมชนะไป ซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้วเว้ย
เก่งจริง
ของรางวัลนี้ก็เป็นของคุณต้อมเลยนะคะเดี๋ยวเราจะทำการส่งให้
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
ส่งให้หน่อยส่งให้หน่อยออฟส่งเข้าไปในกล้องเลยส่งให้ไปส่งให้ปุ๊บปุ๊บ ไปปุ๊บ
อ่า
โอเคของถึงคุณต้อมแล้ว
โอเค
ไปรษณีย์ไทยเจ๊งเคอรี่เจ๊งหมดอะ
เดี๋ยวเหลืออีก4 ข้อไปเล่นกันขำๆโอเคมาเหลือ5
โอเคผม
14 16แล้วก็ตัดสิน
ตัดสินมา
โอเค ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ตัดสินจริง
โอ้โห
อ๋อมันกำลังมีบทเด่นช่วงนี้เลยพี่
โอ้โห
หมดเวลามึงเรียกข้อยากมาทำไม
เหรอ เฉลยที่เฉลยที่
อีกเบรกค่ะ
อ๋อเอ็กเรส
ใช่ครับหกล่องนภา
มันแปลงร่างอย่างเดียวเลยมันใช้อาวุธด้วยเหรอ
ใช่ครับมันจะถือไว้แล้วมันก็แปลงร่างเป็นไดโนเสาร์แล้วก็ไปไล่งับชาวบ้านโดยที่อาวุธ
เออ
แล้วมันถือมาทำไมอ่ะ
ก็ทิ้งไปไหนก็ไม่รู้มันเพิ่งใช้โจมตีใส่ยักษ์อยู่แล้วแบบ
อ๋อเขาใช้อยู่หมายที่คุณต้อมค่ะเหลือ5
อ๋อ
14 16ค่ะ
ห้าแล้วกันครับ
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ค่ะ
อันนี้ของเอเนลครับ
เอเนลูครับเออ
ถูกต้องเอ้ยสรุปเขาชื่อเอเนียหรือเอเนลูอ่ะ
โอ้ ผมว่าเรียกตามญี่ปุ่นว่าเอเนรูมันเท่กว่าแต่ว่าเวลาเรียกเอเนรูแล้วชอบมีดราม่าในโลกโซเชียล
ญี่ปุ่น อืม อ๋อเหรอ
ทำไมอะคะ
เหมือนแบบว่าตามหลักภาษาอังกฤษเขาต้องเขียนว่าเอเนลมันก็ต้องอ่านว่าเอเนลอะไรไปเงี้ยใช่แต่ผมชอบเรียกว่า God Eminem มากกว่าเพราะว่าไหนๆมันก็ได้ต้นแบบมาใช่อันนี้มันมีชื่อด้วย
อ๋อมันหน้าเหมือนเอมิเนมใช่
อืม
นะฮะแต่มันเป็นชื่อที่มันไม่ได้บอกในเรื่องมันเรียกว่าโนโนสมะโบแปลว่าไม้เท้าพระเจ้า
แล้วถ้ามันไม่ได้บอกในเรื่องแล้วคุณไปรู้มาจากไหนคะหรือคุณคืออาจารย์โอดาคะ
อืม ไอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
แล้วก็วินาทีที่เลือกเมื่อกี้ผมมีเสียงผุดขึ้นมาในหัวผมแวบนึงว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดกูมาตอบผิดในตอนข้อเล่นๆนี่ชิบหายเลยนะ
สาวคง
อ่ะ14ป่ะ
14ค่ะ3 2 1
โอ้ค่อยยังชั่วหน่อยอ่ะ
โคตรยากเลย
เฮ้ยนึกทำไมนึกไม่ออก
กลางๆพี่กลางๆใช่กลางๆเรื่อง
หมดเวลา
เป็น arc ที่ยาวมากพี่แต่ว่าไอ้นี่เนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ชั่วที่สุดในเรื่องวันพีซ
เหรอ
พี่โมนึกออกไหมรูปร่างดาบมันเหมือนอะไร
เกลียดคำว่าล้
รูปร่างดาบมันเหมือนดาบ
โอเค เหมือนช้างพี่พอนึกออกไหมดาบช้าง
เหมือนช้าง
มึงเหมือนตอนเนี้ยเหมือนอีโมเรียนออนไลน์อะแล้วแบบเหมือนคุณต้อมเป็นแบบเป็นครูอะเหมือนอะไรจ้าโม่เหมือนอะไรเหมือนชานึกออกไหมเหมือน
ดาบ ติว ติว เป็นอาจารย์
ใครใช้ดาบช้างมึงคิดดีๆใคร
มันเป็นงาช้างอ่ะพี่ มันเป็นดาบที่แปลงร่างเป็นช้างได้พี่
ใครมึงใครอ่ะเดี๋ยวกูไปกินข้าวก่อนมึงคิดไปก่อนเลยถ้างั้นนะ
ได้เหรอโอเค
เอาเฉลยมาค่ะคุณต้อม
เฉลยว่า
มันคือดาบช้างฟังฟีดของสแปนดัมครับ ไอ้ที่ใส่หน้ากากแมนคายอ่ะพี่
แหมมึงอ๋อมึงรู้ไหมจะเป็นน้ำตัวไหน
เออ รู้ไอซีพีไง
ใช่ใช่
เฮ้ยมันใช้ดาบด้วยเหรอวะ
มันไม่ได้เอาไว้ฟันพี่มันเอาไว้แปลงร่างเป็นช้างและช้างก็จะวิ่งไปไล่ทับชาวบ้าน
อ๋อเออว่ะเออเออ
<laughs> มันเป็นดาบที่กินผลปีศาจเข้าไปอันเนี้ยฮะ
อ่ะโอเคข้อสุดท้ายข้อ16ค่ะคุณต้อมถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
ดาบของฮอคิน
ถูกต้องโอ้โหยากจริง
เฮ้ยตรงปลายกูดูเป็นหมวกลูฟี่ว่ะ
จริง
<laughs> ใช่พี่มันเป็นรูปร่างคล้ายๆหมวกฟางเพราะว่าไอ้นี่มันใช้ผลที่เกี่ยวกับฟางไง
โอเคค่ะงั้นขอย้ำอีกหนึ่งทีนะคะคุณต้อมชนะไป
โอเค ขอบคุณครับ
จะบอกว่าดาบในวันพีซนี่มันมีเยอะมาก
ใช่
แต่ละดาบมันก็จะมีชื่อของมันอะไรเงี้ยก็คือต้องคนที่แบบแน่นจริง
แน่นจริงกูก็แน่นจริงมึงตอนนี้นี่
สุดยอด อ้าวนี่ขนาดยังไม่ได้กินข้าว
<laughs> โอเคคุณต้อมเป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหมคะ
โอ้สุดยอดขอบคุณมากครับสนุกมากๆแล้วก็กดดันมากๆด้วย
ครับ
<laughs> ผมไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลย
วันนี้ขอบคุณคุณต้อมด้วยนะคะเป็นเกียรติกับรายการเรามากๆเลยนะคะก็คราวหน้าถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากให้แวะเวียนมาร่วมสนุกใหม่นะคะคุณต้อม
ครับผมขอบคุณมากๆครับแล้วก็รู้สึกยินดีมากครับที่แบบเลือกพี่ชาโม่เป็นคู่ต่อสู้ผมมองคนไม่ผิดจริงๆขอบคุณมากครับพี่
มองคนไม่ผิดจริงครับ
อันนี้ชมหรือ
สมชื่อเลยครับ
ใช่ถึงแม้ว่าคนรอบตัวเนี่ยจะพยายามบอกเฮ้ยมึงคิดดีๆนะคนนี้จะเป็นไอดอลเลยเหรอเฮ้ยใช่เหรอเนี่ยแต่ผมก็ยังยึดมั่นในตัวพี่เสมอนะครับ FC ครับพี่
โอ้โห
OnlineStation ท้าไฝว้นะคะก็มาทุกวันจันทร์5
วันจันทร์
โมงเย็นนะคะถ้าเกิดบินตัดทันนะ แต่ถ้าเกิดว่าคิดถึงตอนเก่าๆหรือว่าคลิปเราลงช้าก็สามารถดูที่ playlist ย้อนหลังได้นะจ๊ะซึ่งจะขึ้นตรงไหนก็ไม่รู้เพราะว่าอันนี้มันเป็นช่องๆไง <laughs> นะจ๊ะ
ขวามือ
อ่ะก่อนจากกันไปเดี๋ยวให้คุณต้อมฝากช่อง
อ่ะ
ครับ
ทางการรับชมของคุณต้อมก่อนดีกว่าค่ะ
ก็ติดตามได้ใน YouTube ก็เป็นช่อง Gladiuz KB นะครับก็พิมพ์ GDC ไปก็ได้ GDZ แล้วก็ถ้าใน Twitch ก็ UCIX ครับอันนั้นเอาไว้สำหรับ live stream
ในช่องทำอะไรบ้างคะ
นั่นน่ะสิผมทำมา4 ปีผมยังไม่รู้เลยผมทำช่องเกี่ยวกับอะไร <laughs> คือมันก็ยังจับฉ่ายครับแบบมันไม่เป็นหลักแหล่งเหมือนแบบเราทำคลิป live stream ทั้งคุยเรื่องทั่วไปเรื่องการ์ตูนจูนเครื่องยนต์บ่นเบาบางจ้างทำคลิปวิจารณ์หนังนั่งพากย์เสียงเรียนคำศัพท์ทำกับข้าวอย่าเข้ามาดูครับพับกระดาษฟาดของเปรี้ยวเที่ยวญี่ปุ่น
เมืองไทยสมัยขับนี่เองมาโทเอ้ยนึกว่าทำอะไร
ไม่รู้ แต่ที่มีคนพูดถึงเยอะก็วันพีชนะครับเพราะว่าใน 800 กว่าวิดีโอของช่องผมเนี่ยวันพีชนี่ฟาดไป200
อืม
กว่าคลิป
ใครที่ชื่นชอบคุณต้อมก็สามารถไปติดตามได้นะคะวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วงั้นเรามาลากันดีกว่าคุณผู้ชมเหมือนเดิมค่ะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าเกิดว่าแคร์ก็
ครับ
Subscribe นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 จีจี้บ๊ายบายก่อน7คนกับ1ตัวขอลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ